จังหวัดหนองคาย พริกสร้างรายได้เข้าจังหวัดปีละหลายร้อยล้านบาท
วัดที่เป็นแหล่งปลูกพริก
เกษตรจังหวัดหนองคายเผยปีนี้พริกทุกชนิดราคาดี
นะคะ โดยเฉพาะเป็นพริกที่
คาดปีนี้มีเงินหมุนเวียนจากการจำหน่ายพริกของเกษตรกรหลายร้อยล้านบาท
มีมูลค่า
ยืนยันจังหวัดหนองคาย มีศักยภาพในการปลูกพืชผักทุกชนิด ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง นางสำเนียง ขันพิมล เกษตรจังหวัดหนองคาย เปิดเผยว่า จังหวัดหนองคาย ถือเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งปลูกพริกที่สำคัญจังหวัดหนึ่ง และสร้างรายได้เข้าจังหวัด
สำหรับจังหวัดหนองคายนะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งปลูกพริกนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะเป็นพริกที่มีมูลค่าเยอะนะคะก็จะแยกออกเป็น2ชนิดนะคะ
ครับ ครับผม
ชนิดหนึ่งก็คือพริกหยวกหรือหยวกเขียวนะคะ
ครับ ครับผม
พื้นที่ในการปลูกเนี่ยก็จะปลูกมากทางโซนอำเภอพลพิสัยอำเภอรัตนวาปีนะคะ
ครับผม
พื้นที่การปลูกประมาณ 5,000 ไร่นะคะ 5,000ไร่
ครับผม
อันนี้จะมีผลผลิตออกทุกวันนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมี จุดรวบรวมพริกนะคะซึ่งจะเป็นศูนย์รวบรวมเนี่ยอยู่ประมาณ10จุดนะคะ
ครับผม
ราคาในการส่งเนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 18 บาทนะคะ
ครับผม
แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งนะคะจะมีผลผลิตออกเป็น 10 ถึง 15 ตัน
ครับผม
นะคะซึ่งพริกส่วนนี้เขาจะพ่อค้าเขาก็จะรับซื้อไป ผลิตเป็นพวกซอสอย่างเงี้ยนะคะซึ่งผู้รวบรวมในจังหวัดของเราก็จะส่งไปหลายจังหวัดตามโรงงานต่างๆนะคะ
ครับผม
แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะอยู่ทางโซนอำเภอ ศรีเชียงใหม่นะคะก็จะเป็นท่าบ่อศรีเชียงใหม่โซนทางนี้ก็จะเป็นพริกที่เป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะตระกูลพวกซุปเปอร์ฮอตอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
ก็จะปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเกษตรกรนะคะพริกสดมีราคาที่พุ่งสูงมากนะคะ
ครับ ครับผม
ไม่ทราบว่าสาเหตุอะไร
ครับ
นะคะทำให้เกษตรกรสามารถขายพริกได้ในราคากิโลกรัมละเริ่มต้นเนี่ยกิโลละ100เมื่อเดือนที่แล้วก็ถือว่าราคาสูงแล้วขณะนี้ราคาส่งอยู่ที่170
ครับ ครับ
บาทนะคะ
ครับผม
ตามท้องตลาดนี่ขายปลีกอยู่ที่200 บาท
ครับ
นะคะก็ คิดว่าปีนี้นะคะจังหวัดหนองคายนะคะจะมีเงินทุนหมุนเวียนเงินหมุนเวียนเข้ากระเป๋าเกษตรกรจากการจำหน่ายพริกทั้งสองชนิดเนี่ย
ครับ
มูลค่าหลายร้อยล้านเช่นกันค่ะค่ะ
พริกตัวหลังที่เป็นราคานี่มันมีผลผลิตมากน้อยขนาดไหนครับผม
อ๋อผลผลิตพริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะ
ครับผม
ผลผลิตนะคะวันหนึ่งก็จะออก 10-15 ตันเช่นกันนะคะเพราะว่าพริกปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเก็บได้ประมาณ
อ๋อครับผม
4-6 เดือน
ครับผม
ช่วงที่ยังราคาสูงอยู่เนี่ยเกษตรกรก็เร่งปลูกตาม
ครับ
ไปคิดว่าปีนี้จะสามารถเก็บยืดยาวไปได้จนถึงฤดูฝนประมาณมิถุนาเลยค่ะค่ะ
สามารถเก็บได้เออ ครับ ถือว่าพื้นที่จังหวัดหนองคายนี้ได้เปรียบในการปลูกพืชผักไหมครับเพราะว่ามีริมโขงแล้วก็มีพื้นที่ในการปลูกตรงนี้นะครับ
ค่ะ จังหวัดหนองคายถือว่า มีศักยภาพแล้วก็ได้เปรียบจังหวัดที่อยู่ทาง
ครับ
โซนอีสานใต้เป็นอย่างมาก
ครับ
เพราะว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของดินริมโขงแล้วก็
ครับผม
น้ำนะคะจากแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาต่างๆ
ครับ
ที่เป็นแก้มลิงที่จะไหลลงแม่น้ำโขงนะคะ
ผม
ก็จะถ้ามาจังหวัดหนองคายช่วงนี้จะเห็นว่าพื้นที่การเกษตรของเราจะเขียวขจีไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นพริก ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดฝักสด
ครับผม
ยาสูบ หรือข้าวนาปลังนะคะเพราะฉะนั้นจังหวัดหนองคายจึงเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในเรื่องของการปลูกพืชทั้งฤดูฝนฤดูแล้งค่ะ
ครับ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน